ท่านอดีตนายกทักษิณไปที่ปรึกษาไปแกะเทปดูได้นะครับไม่เคยพูดนะครับถูกถามมาว่าจะปรึกษาหรือเปล่าบอกว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องที่มีมความจำาผมก็จะปรึกษาผมก็ปรึกษาทุกท่านท่านแรกผมไปปรึกษาท่านแต่เข้าราชกาแห่งคือท่านนายกประยุทธ์ผมก็ไปปรึกษาใช่ไหมครับท่านนานผมก็ไปไปหาที่บ้านนะครับท่านนายกสมชายก็ไปก็ไปเยืนที่เชียงใหม่ที่ที่แล้วก็ไปนะครับท่านนายกทักษิณอน่อยางที่ผมเรียนท่านเป็นนายกที่มีรับการชื่นชมจากพี่น้องประชาชน มากถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ท่านมีความรู้ผมคิดว่าประเทศไทยก็จะเสียหายถ้าเกิดผมไม่ปรึกษานะครับผมเองผมก็เป็นมือใหม่หัคขับในรัฐบาลนี้หลายๆท่านไม่จาเป็นต้องเป็นนายกแล้วครับอดีตรองนายกหรืออดีตผู้แทนการค้าไทยท่านรัฐมนตรีปรลัดกระทรวงผมปรึกษาหมดครับนะครับไม่ได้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 กีดการขครทั้งสิ้นไม่ได้กีดการเรื่องสีเรื่องเรื่องความเชื่อทางทางการเมืองอะไรที่เป็นประโยชน์ของเทศชาติผมินดีครับไม่มีการพิจารณาที่จะไปตั้งท่านเป็นหรอกครับแล้วท่านเป็นอดีตนายกมาก่อนตั้ง กี่ปีนะครับต้องเป็นเป็นที่ศึกษาผมบอกผมคิดว่าออท,วท่านเองท่านก็มีมีโรแล้วก็กเรื่องซ้อนสมรรของท่านในหน้าที่่ที่ท่านอยากทำอยู่แล้วนะครับขอบคุณครับ